มาทดสอบว่าวจุฬาตัวใหม่กัน ว่าจะขึ้นรอยพางโยงไหม เมื่อกี้ขาดทุกคน ตอนนี้เราปรับสายสูงแล้วเรารอลมแป๊บเดียวเดี๋ยวเราบนใหม่
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวกันอีกแล้วทุกคน วันนี้บังเอียดจะมาติดกระดาษว่าวจุฬาตัวนี้ ซึ่งเป็นสูตรที่บังเอียดทำตาม FC ที่ร้องขอมา เป็นสูตรภาคกลางสูตรบังเอียด <laughs> ผสมมั่วหมด มันก็ออกจะเป็นภาคกลางไหมทุกคนปีกมันต้องกว้างกว่านี้แล้วก็สั้นกว่านี้ใช่ไหมแต่ว่าบังเอียดผสมผสานภาคใต้กับภาคกลางมารวมกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าติดเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไร แล้วก็จะขึ้นร้อยได้แค่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรกันเลย จะไปจิบไปเอง ไม่รู้รำทำเพลงไม่มัวรอช้าทุกคน ทาบสีชมพูป้าบเข้าไป ป้าบเข้าไปตรงๆเลย เอาแนวตรงมั่งไม่เอาแนวเฉียงแล้ววันนี้เอาแนวตรงมั่ง โอ้แต่ถ้าเราติดลงไปข้างล่างปะนุ มันก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาแนวตรงดีกว่าเรา เปลี่ยนแนววันนี้เราเปลี่ยนแนว คือเราติดแนวเฉียงมาเยอะแล้วทุกคน เราอยากได้แนวตรงมั่ง แนวตรงแบบธรรมดาธรรมดาแต่ว่าไม่รู้จะธรรมดาหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน โอเคมีดของเราถ้าว่าเลี้ยงไม่เล่นเสียมันก็จะดีกว่าเดิมแต่ว่าถ้าเลี้ยงเล่นแล้วมันก็จะไม่ดีเราก็ทำตามว่าไป เดี๋ยวขอขูดแป๊บนึงนะทุกคน ขูดให้มันคม มันได้ไอ้นู้นไปเยอะทุกคน นี่เห็นไหม พอมันได้กาวไปแล้วมันไม่คมนะทุกคน มีดน่ะมันคมอยู่แล้วที่จริงอ่ะแต่พอมันโดนกาวมันก็จะไม่คม โอเคมึงคิดว่าคมแล้วทีนี้เราก็เอากาวออกมาแล้วก็เปิดฝาตั้งไป ชืนเข้าไปโอเคแล้วก็เราก็ตั้งไว้ ทีนี้เราก็มาตัดดาดที่เราต้องการ แบบตรงๆเอาแบบอันเติบไปเลยนะโอเคทุกคน เอาแบบตามที่ว่าเราคิดว่าจะสวยสักแค่ไหนอะไรยังไงก็ ติดเข้าไป ป้าเข้าไป รูดเอ้ยผาขี้ไก่แล้วทุกคน รูดแล้วก็ตัด โอเค รูดแล้วก็ตัดคมหรือไม่ คมเหมือนเดิม แล้วก็รูดเข้าไป รูดเข้าไปชื่น โอเคมาดูเสร็จแล้วเราก็มาตั้งไว้เอามีดทับแล้วเราก็มาติดกันเลย ถ้าเราติดเย่ๆมันก็จะสวย โอเคทุกคนตอนนี้บังเอียดก็ติดเสร็จไปเรียบร้อยไปหนึ่ง step แล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าติดสีอะไรกันต่อ มาดูกันเลย บอกเลยว่าของจริงรอบนี้ สวยๆกันไปเลยทุกคน ทีแรกบังเอียดว่าจะติดน้ำเงิน ทีแรกก็จะมาติดสีเขียว ทีแรกก็จะมาติดสีชมพู สองสีก็สวยนะเหมือนกันนะโอเคเราลองมาสองสีดูก่อนถ้าเราใส่สีเขียวไปสวยไหมทุกคนว่า ก็สวยนะ ใส่ดีไหมไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า ใส่สีชมพูดีกว่าเนาะ ขาวชมพูขาวชมพูก็พอได้อยู่ไหมทุกคนได้อยู่จัดไปบังเอียด จัดไปจัดไป จิงปิงจิงปิง จัดไปจิงปิงจิงปิงบิดอยู่ไหนนะพี่ เราตั้งมีดแล้วเราลืมแล้วล่ะ ปับเข้าไป ปับเข้าไป โอเคมาติดกันเลยพี่ นี่ทุกคน นี่ทุกคน ถ้าเราพับครึ่ง เราก็จะติดได้ ไม่หมด ถ้าเราพับแค่นี้ เราอาจจะติดได้หมด แล้วก็ท้องตัดเดียว โอเค ติดกาว รูปทันทีเลย พับเข้าไป การติดกระดาษก็แต่ละสูตรของคนไม่เหมือนกันนะคนบางคนพลิกหน้าพลิกหลังนะ แต่ของเราไม่พลิกหลังพลิกหน้า ของเราเอาตามสเต็ปตามที่เรา ทำปีกไว้ทำท้ายไว้เลยทุกคน ของบังเอียดท้ายจะอยู่ด้านหน้านะติดนะ แล้วก็ปีกจะอยู่ด้านหลัง มันจะทำให้ว่าวของเราพุ่งขึ้นดี นี่เป็นสูตรของบังเอียดใครจะทำตามก็ทำได้ใครไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรทุกคน พอบังเอียดหล่อมากสวย ปับเข้าไป ปับเข้าไปโอเค แล้วก็ติดทุกคนนะ เห็นไหม สวยทุกคนเลยต้องเงียบติดนั่น เงียบติดสวยทุกตัวบอกเลยเฮ้ย ว่าไปนี้ คือมันจะติดยากหน่อยทุกคนเพราะว่า นี่ทุกคน แป๊บนึง เราต้องปลีดตรงนี้ เพื่อให้ นั่นนะเพื่อมันเข้าตรงกลางได้ทุกคนดู เอากระไปไม่รู้จะเข้าไหมนะ แต่ว่าบางทีว่าน่าจะเข้า โอเค อ๋อ ไม่เข้า โอเค มันเหมือนจะไม่เข้าแต่มันก็เข้าทุกคน มันติดอยู่นิดนึง แต่เราก็สามารถเลื่อนได้ไหมนะ ได้หมดนี่ถ้าเราทำมันไม่มันทำเรา นะทุกคนตามเข้าไป แล้วก็ทารูปกาวเลยทุกคน ไม่ต้องพร่ำทำเพลงทำบทบ้าง ปั๊บรูปกาวแล้วก็เราก็ ติดเลยทุกคนเนี่ย ในฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็เลือกขึ้นมา แล้วก็รูปกาว แต่มันก็แหกเห็นปลายๆแต่ว่าไม่เบื่อ เดี๋ยวเราก็ค่อยโปะเอาทุกคน คือเราติดให้มัน ติดกับไม้ก่อนกันเลย โอเคในเมื่อเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็ชะลงมา แล้วก็ ลูบปั๊มเข้าไป ใช่ทุกคน มันก็จะประมาณนี้ และไม่ธรรมดาเราก็ต้องติดฝั่งนี้ด้วย เห็นไหม ลูบปั๊มเข้าไป โอเค ในเมื่อเราคิดว่าได้แล้วเราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคนเอาแบบนี้ทุกคนบังเอียดจะไม่ลีลามากเดี๋ยวบังเอียดจะติดได้เสร็จแล้วบังเอียดจะไปลองให้ทุกคนได้ดูกันว่าจะขึ้นเลยแค่ไหนไปดูกันเลยผางชึง แถมแถมแถมเสร็จแล้วทุกคนนี่คือว่าวจุฬา สูตรภาคกลางตัวใหม่ ไปชมกันว่าจะขึ้นร้อยหรือเปล่า ไปกันเลย ครับ เสร็จแล้วทุกคนตอนนี้ว่าวของเราก็พร้อมแล้วไปดูกันว่ามันจะขึ้นร้อยหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์และตามเลขกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ว่าวของเราพร้อมแล้ว มาดูกันว่ามันจะขึ้นร้อยหรือเปล่า ไป พร้อมยังพร้อมแล้วไปสมิลามิมปั๊บ อ้าวเทมหัวลงเรียบร้อย เดี๋ยวเอาใหม่มันผิดเหลี่ยม ปั๊บ ปั๊บขึ้นไปแล้วทุกคนปั๊บโอ้โหไม่เทมแล้วทุกคน โอ้เนี่ยขึ้นแล้วทุกท่าน โอเคแต่ว่า มันเหมือนกับว่ามันหาลมทุกคน ฮึบ นี่คนขึ้นแล้วโอ้โห นี่แต่ว่าเอียง เดี๋ยวมันจะแต่งสายออกแป๊บหนึ่ง อึ๊บ แต่งสายออกก่อนทุกคน ที่มันเอียงก็เพราะว่าบังเอียดดูแล้ว ขึ้นแล้วทุกคน แต่ว่าเหมือนว่า ลมมันจะมั่วไปสักหน่อย นี่คน ขึ้นดีด้วย นี่ทุกคน โอ้ขึ้นก็ดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยขาดทุกคนเฮ้ยขาดทุกคนเฮ้ยความขาด โอเคสรุปผลงานว่าวตัวนี้ ก็ขึ้นดีเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์และตามอะไรคลิปอื่นจะไปจิงเป้ง